คมบังวะ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPN chanal ครับผม อ่า ก็วันนี้ ตามที่ ได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยครับ ก็คือวันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดเกลือกันครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ ดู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 และตัดสินใจไปแล้วนะครับ ก็ผมตัดสินใจที่
私を呼んだ？
จะ
何でも命令し。
เปิดตู้เสบียงของ เอลนะครับผม ก็ คือ จะบอกยังไงดีอะ คือผมรู้สึกว่า สติกมาต้าเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นเก็บเอาทีหลังก็ได้ แต่เอลอะมันต้องมาก่อน เพราะจากที่ผมดูดูไปเนี่ยคือเอลผมมีแค่ตัวเดียวเองอะเออ เนี่ย ในคลังเอลผมอะ
私を呼んだ？
เนี่ยผมผมยังผมยังไม่ผมมีแค่ตัวเดียวอะ
何でも命令しなさい。
เนี่ยผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ
また私の教えを超えたい。
ผมยังไม่มีน้องน้องคนอื่นเลยอะ เลยรู้สึกแบบ เหงาเหงาอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็วันนี้ผมก็ได้ทำการ เติมบัตร เอล ไป สิบไปด้วยกัน ใช้เหรียญทอง เหรียญทองนี่ไม่ใช่เหรียญทองที่ที่เงินที่ที่เราที่เราเล่นในด่านในเรื่องแล้วแล้วเราได้มานะไม่ถึงเหรียญทองที่เขาต้องเติมกันอะอ่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญในการแลก ผมก็ไปแลกมาเรียบร้อยแล้วครับสิบตัว ก็ อ่า อย่าง อย่างเคยเลยก็คือ การเปิดกาชาดวงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผม ก็คือบางบางครั้งดวงคนบางครั้งดวงก็ขึ้นบางครั้งดวงก็ลงดวงคนเรามันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เปิดได้หรือไม่ได้ มันก็คือดวงของเราครับผม อย่าได้ไปแบบเออสมมติผมเปิดได้ก็อย่าได้อิจฉาหรือหรืออะไรเลย หรือถ้าเกิดเปิดเกลือก็อย่าได้อย่าซ้ำเติมอะไรกันเลย ก็คือที่ผมเปิดที่ผมเปิดให้ให้ทุกท่านดูกันเนี่ยก็คือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ก็ อ่าคลิปเนี้ย เท่าที่ผมดูแล้วอ่ะมันคงจะสั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นอ่ะ เพื่อไม่ให้คลิปสั้นจนเกินไปอ่ะหลังจากเปิดตู้กาชาเสร็จเนี่ย ผมจะเอาตัวละคร harrcher of Thunder อ่ะไปลงเล่นใน อบิสกัน แต่อบิสชั้นที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นชั้น ชั้นเอกไม่ใช่ชั้นเอกโกดิ เป็นชั้นต่ำสุดอะ ผมจำผมจำชื่อชั้นไม่ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกัน งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเรามาเปิดกันเลยละกันเนาะ มา ไปเลยโลโลแรกและโลโลแรกโลสุดท้ายและโลเดียวเท่านั้น มาลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับ อืม โอ้ให้มาแค่เศษอะไรวะ เกลือปะเนี่ย โห โอ้ นะ อ่า เกลือเต็มที่เลยทีเดียวเชียว
私を呼んだ？
ได้มาแค่เศษเองอะ
何でも命令しなさい。
โอ้ยน้อยใจว่ะ ไปครับก็นะ อย่างที่เห็นก็คือเกลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับกับการเปิดตู้เสบียงเอลนะครับผม เออแต่เท่าที่ผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าการเปิดตู้เสบียงเอลอ่ะมันเปิดได้ยากกว่าตู้เสบียงอาวุธกับตู้เสบียงของของตัวละครอีกนะ มีใครคิดแบบผมบ้าง <laughs> ก็เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าก็จะตัดไปที่การเล่นของอ่าไม่ใช่การเล่นเสียต้องพูดว่า ตัดไปเรื่องของอบิสกันเลยดีกว่าครับผม งั้นก็ไปกันเลยครับ มานะครับก็เรามาดูที่อบิสกันเลยนะครับผมอบิสที่ผมอยู่ก็อยู่ชั้นต่ำสุดเลยครับ ชั้น อ่า มันชื่อชั้นชื่อว่าอะไรอ่ะ อ่า Forbidden เนาะ ก็ผมได้ ผมได้เล่น ผมได้เล่นไปจน จน จน จนจะจบว่าจนจบแล้วก็ได้นะผม แต่ว่าครั้งนี้ผมจะเอาน้อง harrcher of Thunder มาเล่นให้ทุกท่านดูกันอีกที คือดีอารมณ์เหมือนกับว่า คือตอนผมลงเล่นอบิสเนี่ย ผมไม่ได้ ก่อนหน้าเนี้ยผมเคยลงเล่นให้ท่านดูไปอ่ะหนึ่งชั้นแล้วใช่ไหมฮะ แล้วที่เหลือผมก็ไปนั่งเล่นเองหมดเลย ก็ครั้งเนี้ยผมจะเอาน้องลงไปเล่นอ่ะ แค่ตัวเดียว อ่า ก็อารมณ์ประมาณว่าโซโล่น้องอะเนาะ อยากรู้ว่าจะ
私は闇。
เป็นยังไงแต่ความจริงคือ
私を呼んだ？
สำหรับผมมันก็น่าจะได้แหละ ตามความคิดผมนะ เพราะว่า Forbidden อะ ชั้นมันก็เป็นชั้นแรกเนาะ มันก็จะดูกระจอกกระจอกไปหน่อย แต่จะบอกไงเดี๋ยวเอาน้องไป เอาน้องลงไปเล่นคนเดียวมันก็รู้สึกกังวลกังวลว่ะ อ่า
私の。
จัดตี้ไปให้น้องด้วยแล้วกัน เอ่อ อืม ตัวไหนที่เราไม่เคย ไอ้นี่บ้างวะ อืม ไป
しばらくし
เอาคนนี้ไปก็ได้ ไปงั้นก็ไปเล่นกันเลยครับผม ก็ผมจะพยายามเน้นยืนแต่ harrcher of Thunder นะครับผม จะพยายามไม่ค่อยเน้น
伝線雷鳴の時。
จะพยายามไม่ค่อยสลับตัวอื่นลงมา จะพยายามนะครับ จะพยายาม ขอใช้คำว่าจะพยายามแล้วกันเนาะ
敵は見逃しません。行動開始。行きましょう。この剣を来光にして。
行動開始。行きましょう。
行動開始。
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรา เราหลงทางเป้าหว่า เฮ้ย เดี๋ยว เราหลงทางแน่ๆเลยว่ะ
行きましょう。
<laughs> เฮ้ย ได้ไง เราหลงใน เราหลงในอบิสปะเนี่ย เดี๋ยว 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 อ๋อ โอเค ถูกทางแล้ว ถูกทางแล้ว ชิบหายแล้ว
行動開始。
หลงแมปในเกมได้ไงวะเรา
敵は見逃しません。
แย่เลยว่ะ มา มาตบกับบอสเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัวพวกมอน มอนในด่านที่อยู่ตามด่านด่านอะก่อนที่จะมาถึงบอสอะ
伝線雷鳴の時。
ผมเคลียร์ ผมเคลียร์ไปหมดแล้วเลย จะ
行きましょう。
เคลียร์ไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ตอนเคลียร์ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ เพราะฉะนั้นเลยไม่มีคลิปตอนผมเคลียร์มอนให้ดูนะครับผม
行動開始。行きましょう。
ก็ต้องขอกราบประทานโทษด้วยครับผม
逃げ道はどこにもないわよ。
雷鳴、強風よ。私に不十。
อืม
自分の運命と向き合うと決めました。
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ อ่า กับการเล่น harrcher of Thunder ใน Abyss ครับผมก็จะบอกว่าการการเล่นใน Abyss ไม่ได้หรอกเพราะต้องพูดว่าการต่อสู้ใน Abyss ชั้น Forbidden ดีกว่าเนาะเพราะว่าอ่าผมเล่นจนจบไปแล้วเลยไม่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านดูว่าตอนระหว่างเล่นอ่ะผม ผมผมเคลียร์ว่าหรือเอาตัวอะไรลงไปเล่นแต่ เท่าที่ทุกท่านเห็นนะก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า ทีมหลักผมอ่ะตัวหลักที่ผมเอาลงเล่นอ่ะก็จะเป็น harrcher of Thunder นะครับผมก็ อ่าคลิปนี้มันก็จะสั้นจะสั้นๆสั้นๆแค่นี้แหละเพราะว่า อืมผมเองก็ลืมนึกไปด้วยว่า อ่า Abyss ของผมเล่นจนจบแล้วไอ้ผมก็ลืมลืมไปซะสนิทเลยนะครับผม ก็อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปิดเกลือของผมในวันนี้ครั้งนี้นี่คือเกลือแบบเกลือจริงๆเลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับผมแล้วก็ Abyss ก็เหมือนกันครับผมก็ อ่าคลิปนี้ก็สั้นๆได้ใจความแค่นี้แหละครับก็ อ่าทุกท่าน อ่าเป็นยังมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็อ่าฝาก แนะนำว่าผมควรปรับปรุงยังไงแล้วก็หรือไม่พอใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกผมได้แต่ไม่ได้แต่ไม่แต่ไม่แต่ไม่ใช่ว่าคอมเมนต์ด่านะแค่คอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ย ผมผมพลาดตรงไหนไม่ไม่พอใจที่ผมทำพลาดตรงไหนแค่นั้นก็พอครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำคลิปและการพัฒนาของผมต่อไปครับ แล้วก็ ทุกท่านสามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ หรือแชร์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับเกม Honkai Impact หรือเกมอื่นๆมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือท่านใดอยากจะให้ผมทำคลิปรีวิว รีวิวเกมอะไรแนะนำตัวละครอะไรใน Honkai Impact ทรี หรือให้ผมทำ ทำเกมทำเกมทำเกมแบบไหนหรือให้ผมรีวิวสไตล์ไหนก็ คอมเมนต์มานะครับผมจะ เอาไปเป็นทางเลือกและเป็นเฮดในการทำคลิปต่อๆไปครับผมก็อย่างที่บอกเหมือนเคยเลยก็คือคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมอ่านแน่นอนครับ ครับอ่านแน่นอนแต่ว่าจะขออนุญาตไม่ตอบละกันเนาะ ขออนุญาตไม่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ นะ อ่าก็อยากให้ช่วยๆคอมเมนต์คอมเมนต์กันหน่อยละกันเพราะว่าอ่าตั้งแต่คลิปเปิดตัวมานี่คือเท่าที่ผมดูไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เลยเนาะไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์อะไรมากันเลยเลย อืมเลยผมก็ ไม่รู้ว่าอ่าจะจะทำจะทำเขาเรียกว่าจะหาตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่กำลังคิดเฮดอยู่ว่าจะเฮดจะเอาเฮดไหนหรือคอนเทนต์ไหนมามาทำรีวิวให้ให้ทุกท่านดูกันดีถ้าเกิดทุกท่านมีเรื่องอะไรสนใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้ผมจะได้เอาไอ้สิ่งที่ท่านคอมเมนต์มามาเป็นคอนเทนต์ นะครับผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมอาจจะอืม ไม่แน่ใจว่าคลิปหน้าผมอาจจะเอาเกมอื่นมารีวิวหรือเปล่าอันนี้ก็รอลุ้นรอลุ้นกันไปนะครับผมเพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่า อยากจะหาหาเกมอื่นมารีวิวด้วยเหมือนกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้ครับซาโยนาระลาไปก่อนนะครับทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม